สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ กับหัวข้อ คุณกำลังจะได้โชคดี คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไรนะคะ โอเค วันนี้มี สัญลักษณ์เป็นอาหารนะคะ มาให้เลือกสี่กอง กองที่ 1 จะเป็น Coffee Shop กองที่ 2 เป็น Spicy ร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Spicy พริกเผ็ดๆ กองที่ 3 Dash Barbecue และกองสุดท้ายกองที่ 4 เป็น เบอร์เกอร์นะคะ โอเค เลือกได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังคำทำนายกัน ผู้อ่านทำ Time Stamp ไว้ให้ใน ช่อง description นะคะ ไปกดฟังคำทำนายได้เลยค่ะ กองที่ 1 Coffee นะคะ มาดูกันซิว่า คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร คุณได้ Page of Pentacles The Star Five of Wands Nature Problem Solving Wow Door to Romance Intuition โอเค กองที่ 1 คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร คุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆอะไรบางอย่างนะคะ เป็นโอกาสที่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ ก็ได้นะคะ เพราะมีไพ่ The Star ออกมาอาจจะเป็นเรื่องที่คุณต้องการอยู่แล้ว หรือเรื่องที่คุณ ปรารถนาหรืออยากได้อยู่แล้วอะแล้วคุณกำลังจะได้รับมัน คุณจะได้รับโอกาสจากเรื่องนั้นๆที่คุณรอคอยอยู่นะคะ แล้วก็ ถ้าใครกำลังมีปัญหาอะไรอยู่ เดี๋ยวจะแก้ไขได้นะคะ problem solving ออกมานะ บางคนมีปัญหาในที่ทำงาน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน อาจจะแบบทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบบว่าคุยกัน เรื่องงานอะแต่ว่าอาจจะมีการแบบขัดใจอะไรกัน หรือว่าความคิดเห็นอะไรที่ไม่ตรงกันนะคะ เดี๋ยวจะแก้ปัญหานั้นๆได้ หรือบางคนก็คือมีเรื่องยุ่งวุ่นวายจุกจิกในที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องเรียนการเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหานั้นๆได้ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนก็คือว่า Door to Romance ก็เรื่องความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ คนที่ถูกอกถูกใจ เรียกว่าเป็นคนในฝันของคุณนะเป็นคนที่แบบเป็นสเปคของคุณเลยอะไรแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์ เป็นโอกาสดีๆนะคะ ก็ ถ้าใครรอคอยอยู่ก็ยินดีด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสนั้นแล้ว และบางคนเนี่ยนะ บางครั้ง มีความเป็นไปได้ว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณด้วย คนเนี้ยนะคะ คนที่คุณกำลังจะเจอ แล้วก็สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ความรักดีๆ มีความรักดีๆอยู่แล้วนะคะ มีคนคุยหรือว่ามีแฟนเป็นตัวเป็นตน มีคนรักหรือมีครอบครัวอะไรแล้วเนี่ย รู้สึกว่าความรักของคุณก็ ยังดีอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรร่วมกันกับคนรักของคุณด้วยนะ และถ้าใครกำลังมีปัญหากับแฟน มีปัญหากับคนรัก คุณจะสามารถแก้ไข ปัญหานั้น คุณจะผ่านปัญหานั้นได้อะใครที่กำลังทะเลาะกับใครอยู่นะคะ เดี๋ยวมันเคลียร์ เดี๋ยวเคลียร์ได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลนะคะ ปล่อยทุกอย่างไปตามธรรมชาติ ตามสิ่งที่มันควรจะเป็น เดี๋ยว ธรรมชาติจัดสรรเอง กาลเวลาจะช่วยให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทาง คุณไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายเลยนะคะ แล้วก็บางคนถ้าเหนื่อยนะก็ไปพักผ่อนได้นะ หาเวลาว่างพักผ่อนดูแลตัวเองนะคะ อย่าเครียดมาก เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันกำลังจะเข้าที่เข้าทางของในตัวของมันแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลอะไรมาก โอเคสำหรับกองที่1ก็ น่าจะเท่านี้นะคะ ก็เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร นั่นแหละ เรื่องที่บอกมาทั้งหมดนะคะ ก็ขอให้พบเจอกับโชคดีของคุณเร็วๆนะคะ ไปต่อกับกองที่2เลยนะ กองที่2นะคะ เป็น Spicy โอเค เป็นพริกนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย คุณได้ Five of Swords อาจจะไกลไป Five of Pentacles Death โอเค เห็นไพ่ทาโร่แล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ คือมันอาจจะดูเหมือนแบบไม่มีอะไรดีเลย แต่พอรวมๆกันออกมาแล้ว มันดีอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ Friendship Fire Healer of the Age Maintain your childlike spirit โอเค สำหรับกองที่สองนี้ต้องบอกว่า ขวัญเอ่ยขวัญมา <laughs> ทำไมถึงต้องพูดแบบนี้ เพราะมันเหมือนกับว่าโชคดีของคุณเนี่ยก็คือ เรื่องร้ายๆ เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ กำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว มันกำลังจะจบแล้วนะคะ นี่คือโชคดีของคุณ ไพ่แต่ละใบออกมามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือว่าการจบอะไรจบปัญหา เนี่ยปัญหาต่างๆ ทั้ง 5 ดาบ 5 เหรียญ เห็นไหมคะ ทั้งอาจจะบางคนมีปัญหาเรื่องการเงิน ฝืดเคืองมากๆ แทบจะแบบว่าชักหน้าไม่ถึงหลัง แทบจะแบบกัดก้อนเกลือกินอะไรแบบนั้นนะ การเงินฝืดเคืองมากๆ หรือบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ บางคนมีแบบว่า ต้อง เข้าโรงพยาบาล หรือว่ามีแขนหักขาหักอะไรแบบนี้ก็มี นะ กองเนี้ยประมาณว่า เคราะห์กรรมเยอะมาก และ ยินดีด้วยมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้ว เคราะห์กรรมที่คุณได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วบางคนก็แบบ มีปัญหานู่นนี่นั่นจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะกับคนนู้นทะเลาะกับคนนี้ เยอะ เหมือนไม่ใช่ปัญหาเรื่องเดียวด้วย เหมือนแบบบางคนแบบปัญหามีหลายทางเข้ามาหลายทางเลย แล้วก็เข้ามาพร้อมๆกัน หรือเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกัน จนคุณแบบแทบจะหายใจไม่ออกอะ <laughs> แต่ตอนนี้เห็นไหมไพ่เดฟมันออกมาแล้ว มันกำลังจะจบแล้ว แล้วคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่เห็นแสงตะวันไหมคะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ เริ่ม ปัญหามันได้ผ่านไปแล้ว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น Fire ไพ่ใบนี้หมายถึงการ transform หรือว่าการพัฒนาไปอีกรูปแบบหนึ่ง การเปลี่ยนรูปแปรสภาพ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนแบบชำระล้างสิ่งต่างๆ ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดี มันจะถูกขจัดออกไปหมดแล้ว โดนเผาไฟ ไฟทำลายหมดแล้วนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ออกมายืนยันว่าเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตคุณเนี่ยมันกำลังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันกำลังจะหมดลงไปแล้ว มันจะจบสิ้นแล้วนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้ Healer of the Ages ก็คือเป็นไพ่แห่งการแบบเยียวยารักษา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะดีขึ้น สุขภาพร่างกายของคุณใครเจ็บป่วยอยู่เดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะ เรื่องการเงินที่มันฝืดเคืองอยู่ ก็ มีแนวโน้มว่ามันจะดีขึ้นอย่างน้อย อาจจะไม่ได้แบบมาทีเดียวตุ้มเลยแบบว่ารวยเลยอะไรแบบนี้ก็คงไม่ใช่นะคะ แต่อาจจะเป็นประมาณว่าจากที่มันฝืดเคืองหนักๆจนคุณแบบแย่มากๆอ่ะ จนคุณแบบว่าไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมากินข้าวอะไรแบบเนี้ย มันก็จะดีขึ้น คุณก็จะมีเงินแบบโอเคอะพอใช้พอหมุนได้แบบไม่เดือดร้อนอะไรแบบเนี้ยนะคะ สถานการณ์ต่างๆจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้รับก็คือเพื่อนที่ดีเพื่อนแท้ในสถานการณ์แบบนี้ คุณจะรู้ว่าใครเป็นเพื่อนแท้ของคุณ เฟรนชิพออกมาแล้วก็ไพ่ใบนี้คุณเห็นไหม ม้ายูนิคอร์น2ตัว ก็คือแบบ เนี่ยตัวนี้ก็เจ็บขา ตัวนี้ก็ใส่เสื้อผ้าแบบขาดขาด คือทั้งสองตัวเนี่ย ทั้งสองคนเนี่ยก็คือแบบ ต่างก็มีปัญหาของตัวเอง ต่างก็แบบเดือดร้อน ต่างก็แบบทุกข์ยาก แต่ว่าก็ยังอยู่เคียงข้างกัน ยังเดินไปด้วยกัน หมายถึงมิตรภาพที่ดี เพื่อนแท้ ต่อให้การเงินฝืดเคือง แต่ก็ ในสถานการณ์แบบนี้ มันจะทำให้คุณได้พบว่าใครที่เป็นเพื่อนกิน ใครที่เป็นเพื่อนตาย ใครที่เป็นเพื่อนแท้ของคุณ คุณจะพบนะคะ หรือบางคนอาจจะพบเพื่อนใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆที่ดีก็ได้ หรือในกรณีบางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่า เป็นคนที่คุณรู้จักมานานแล้วอะแต่คุณจะมารู้ในช่วงเนี้ย ในจุดๆเนี้ย ช่วงที่คุณยากลำบาก ช่วงที่คุณต้องผ่านเหตุการณ์แบบเลวร้ายอะไรต่างๆในชีวิตอะ คุณจะรู้เลยว่า ใครที่ยังอยู่ เคียงข้างคุณ ใครที่คอยช่วยเหลือคุณ ใครที่เป็นมิตรแท้ของคุณ เดี๋ยวคุณจะรู้เองนะคะ ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย อยากจะบอกให้คุณเนี่ย maintain your childlike spirit เข้าใจว่าคุณน่าจะผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมามากมาย ค่อนข้างชีวิตค่อนข้างเป็นในทางที่แบบ dark dark หน่อยนะคะ ทีนี้ คุณอาจจะต้องพยายาม keep ความสุข ความสดใสเหมือนตอนที่คุณเป็นเด็ก ตอนที่คุณเป็นเด็ก ตอนที่ทุกคนเป็นเด็ก เด็กเนี่ยจะไม่ค่อยคิดอะไรมาก จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่ในหัว จะแบบ ค่อนข้างที่จะมีความฟรีอยู่ในตัวค่ะ เด็ก คือเขาไม่เอาปัญหาอะไรมาคิดมาก มาใส่หัวมาก เขาไม่ได้มี เรื่องที่จะต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนั้น ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายามทำตัวเองให้เหมือนกับตอนที่เราเป็นเด็กอีกครั้ง ไม่ใช่ว่ากลับไปทำตัวเหมือนเด็กแบบไม่สนใจอะไรเลยอย่างนี้นะ แต่ว่าหมายถึงว่าให้คุณพยายามแบบปล่อยวางบ้าง อย่าเครียดมาก หรือว่าพยายามหาความสุขใส่ตัวเอง อะไรที่มันจะทำให้คุณมีความสุขได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะลดความตึงเครียดในชีวิตของคุณ นะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่2แล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกับกองที่3กันเลย กองที่3 Dash Barbecue นะคะ มาดูซิว่าคุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร คุณได้ Justice Ace of Wands ว้าว Queen of Wands Abundance ว้าว Bathroom โห The Sun เรียกว่าไพ่ที่ดีที่สุดของแต่ละสำรับเนี่ย <laughs> มาอยู่ในกองนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ คุณได้ The Sun ด้วย คุณได้ Abundance ด้วยนะ ความสุขสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ แล้ว The Sun นี่ก็คือแบบ สมบูรณ์เพียบพร้อมไปทุกอย่างอะ มัน complete อะ ความสุข ความแบบอะไรต่างๆที่มันเติมเต็ม Adventure ใบสุดท้าย อ่ะ โอเค กองที่3 ไพ่คุณสวยมาก ไพ่คุณดีมากๆ โห เดี๋ยวนะ <laughs> กองที่3 คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร 1 การงานของคุณ ถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยทำงานนะคะ ใครกำลังทำงานอยู่ คุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้ โปรโมท ได้แบบว่า หรือไม่ ถ้าไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณก็น่าจะได้เงินเดือนเพิ่ม ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากในช่วงนี้ ใช่ไหมคะ แต่บางทีเนี่ย มันก็เป็นไปได้กับสำหรับคุณน่ะ เพราะดวงการงานของคุณน่ะกำลังมา จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันดีขึ้น เนี่ยบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เป็นหัวหน้า ได้เป็นแบบตำแหน่งสูงขึ้น หน้าที่รับผิดชอบสูงขึ้นมากขึ้น บางคนแบบว่าโดดเด่นมากๆในที่ทำงานอะไรแบบเนี้ย คือได้รับการชื่นชม ได้รับการแบบ เขาเรียกว่า ยังไงล่ะ เหมือนคุณแบบโดดเด่นอะเหมือนคุณทำงานเก่ง มีผลงานที่ทำให้ทุกคนแบบ ประทับใจในตัวคุณอะไรแบบนั้นนะ กลายเป็นสตาร์อยู่ในที่ทำงานเลยอะไรแบบนี้นะคะ หรือถ้าเป็นน้องๆในวัยเรียนอะก็ ก็จะแบบโดดเด่นขึ้นมาในกลุ่มเพื่อนๆอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องการเรียนก็จะแบบว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น สมมุติว่าอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมแล้วแบบว่าอาจจะมีการสอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย น้องมีสิทธิ์ที่จะได้คะแนนสูง คะแนนนำเพื่อนอะไรแบบเนี้ย อยู่ๆก็แบบดูฉลาดขึ้นมาแบบไร้เหตุผลซะอย่างนั้นน่ะ ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบว่าใคร ในช่วงวัยทำงานอะคนที่อยู่ในวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้คุณใครที่เคยเหมือนถูกมองข้าม หรือว่าเคยไม่ได้รับความยุติธรรมจากเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานอะไรก็แล้วแต่ เช่นบางคนแบบ ทำดีแต่ไม่เคยได้รับคำชมเชยเลย ไม่เคยมีใครเห็นประโยชน์ ไม่เคยมีใครเห็นคุณค่าของคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย จากนี้ไปอ่ะเขาจะเห็นแล้วนะคะ เนี่ยไพ่จะซิดออกมา คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าคุณทำมาดีจริงๆ ดีอย่างมาก คราวนี้ทุกคนเห็นแน่นอน แล้วคุณก็จะได้ รับการชื่นชม คุณจะได้รับรางวัล ได้รับในสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะ ไพ่บาทรูมก็ออกมาบอกว่าทุกอย่างมันจะชัดเจน มันจะสะอาด โปร่งใส และความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะมีแต่ความสุข อะไรที่คุณต้องการ คุณก็ จะได้รับมัน คุณอยากประสบความสำเร็จในเรื่องอะไร ก็เตรียมตัวนะคะ คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วได้มานะ เพราะว่า มองว่า ไพ่ไม้เนี่ย มันต้องมี action พวกไพ่ที่เป็นไม้เท้า มันต้องมี action มันต้องมีการกระทำ มันถึงจะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วคุณจะได้รับสิ่งนู้นสิ่งนี้มา ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ในตอนนี้ หรือมีปัญหาอะไรต่างๆเกี่ยวกับกฎหมาย คุณมีโอกาสจะ ชนะคดีสูงมากๆ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด ถ้าคุณเป็นฝ่ายถูก ใครที่ถูกใส่ร้าย ใครที่ถูกแบบว่า คือถ้าคุณไม่ได้ทำผิด แต่มีคนมาว่าคุณว่าคุณผิดอ่ะ เขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ ทุกอย่างมันจะชัดเจน มันจะโปร่งใส คุณจะชนะแบบใสๆเลย นะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลย ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดจริงๆนะ คุณมีโอกาสที่จะชนะคดีสูงมากๆ เนี่ย ไพ่สองใบออกมายืนยันอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับความยุติธรรม คือ หรือถ้าใครที่แบบว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับความยุติธรรมอะไรเลย คุณก็จะได้รับมันแล้วนะคะ บางคนมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ เพราะมันมีเหมือนแบบเนี่ยไพ่ adventure มันอาจจะไม่ได้หมายถึงการเดินทางผจญภัยอะไรก็ได้นะ แต่มันอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่มันเป็นเหมือนการผจญภัยในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงาน บางคนมีการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนงานแล้วดีขึ้น เปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนที่ทำงานแล้วคุณได้แบบตำแหน่งที่สูงขึ้น เงินเดือนที่สูงขึ้น หรือบางคนก็ ไปทำธุรกิจส่วนตัวเองเลย ได้เป็นแบบเจ้าของธุรกิจเอง แล้วมันทำได้ดี ทำได้ไปได้ดี ได้สวยมากๆ แล้วประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอะไรที่แบบ คุณได้ลองทำอะไรใหม่ๆ เหมือนผจญภัย แต่การผจญภัยครั้งเนี้ย มันจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ และความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่คุณปรารถนา ดีมากๆนะคะ ยินดีด้วยกองที่3 โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่3แล้วนะคะ ไปดูกองสุดท้ายดีกว่า กองสุดท้ายเป็นเบอร์เกอร์สนะคะ คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องอะไร คุณได้ Four of Cups Seven of Pentacles The Tower Discernment Premonition Angel of Balance Celebrate Difference สำหรับกองที่ 4 กองสุดท้าย ผู้อ่านรู้สึกว่าจะเน้นไปในเรื่องของความรัก กองนี้ ดูแล้ว รู้สึกถึงเรื่องความรักมากกว่าเรื่องอื่น เป็น energy นั้น เดี๋ยวนะ คนที่เลือกกองที่ 4 ในเรื่องของความรักของคุณน่ะ คุณกับคนของคุณกับคู่ของคุณอาจจะมีอะไรที่ แตกต่างกัน หรือมีทัศนคติอะไรที่ไม่ตรงกัน เป็นความแตกต่างที่แบบว่าที่ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกแบบไม่ enjoy สักเท่าไหร่ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจ รู้สึกแบบไม่โอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย คุณอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกันมากๆ และต่างฝ่ายต่าง ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อซึ่งกันและกันได้อะ ทีเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบ อย่างที่บอกคุณรู้สึกไม่ค่อยพอใจ คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา คุณมองไปถึงแบบว่า ถ้าจะคบกันต่อไปอะ แล้วยังเป็นแบบนี้มันจะโอเคไหม มันจะต้องมีปัญหานู่นนี่นั่นตามมา หรือว่าคุณก็มองปัญหา เหมือนตอนนี้คุณกำลังนึกถึงปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคิดขึ้นมาเอง จินตนาการขึ้นมาเองนะ พอไพ่มันออกมาบอกว่า คือบางอย่างอะ ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่คุณเห็น คุณอาจจะไปรู้ไปเห็นอะไรบางอย่างมา แล้วมันทำให้คุณคิดมาก มันทำให้คุณแบบจินตนาการไปไกล มากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ มันก็เลยทำให้เนี่ย มันเกิดเป็นไพ่สี่ถ้วยออกมา เกิดเป็นความแบบ ไม่ enjoy สักเท่าไหร่ เกิดเป็นความแบบยังไม่พอใจในจุดนี้อะไรแบบเนี้ย บางคนมีความแบบว่า มโนเก่งอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ ทีเนี้ยสถานการณ์นะจริงๆแล้วผู้อ่านมองว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมาย และโชคดีของคุณก็คือว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ เคลียร์ มันจะชัดเจน มันจะเปลี่ยนแปลง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่มองว่าคุณสองคนน่ะ สมมุตินะ สมมุติว่าคุณสองคนมีเรื่องบางอย่างที่ทัศนคติไม่ตรงกัน ไม่ได้หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาหรือคุณจะเปลี่ยนแปลงทัศนคติ เพื่ออีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้เข้ากับอีกฝ่ายหนึ่ง เพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบยอมรับหรือรู้สึกดีหรือรู้สึกโอเค แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ว่า ทั้งคุณและเขายอมปรับตัว คือยอมรับในสิ่งที่อีกฝ่ายเป็น และอยู่ด้วยกันได้อย่างลงตัวอย่างมีความสุข เป็นเหมือนหยินกับหยาง เป็นเหมือนแบบ เป็นเหมือนหยินกับหยางที่มันแตกต่างกันเหมือนสีขาวกับสีดำ แต่ว่าหยินกับหยางเห็นไหมคะว่ามันอยู่คู่กันอะ แบบนั้นแหละ มันเป็นอะไรที่แบบส่งเสริมกัน แตกต่าง celebrate difference แตกต่างแต่อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขและลงตัว ประมาณนั้น แล้วเนี่ย Angel of Balance ก็ออกมาเพื่อที่จะบอกว่า ไอ้ก่อนหน้านี้ทัศนคติหรือเรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นปัญหาระหว่างคุณกับคนรักของคุณ ที่คุณแบบไม่โอเคอ่ะ เดี๋ยวมันจะแบบว่าคุณจะจัดการกับความรู้สึกนี้ได้ มันจะชัดเจนขึ้นมันจะดีขึ้นทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นมันเนี่ยความรักหรือว่า สถานการณ์อะไรต่างๆมันกำลังแบบเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นกำลังงอกงามนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง Tower ออกมาเปลี่ยนแปลงแบบ อาจจะกระทันหันหรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออะไรแบบนี้นะคะ ยังไงซะคุณสองคนก็น่าจะ ปรับตัวเข้าหากันได้แล้วก็ มีความ balance มากขึ้น คือไม่รู้สึกว่า ใคร จะต้องแบบว่า ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมากเกินไป อาจจะต้องแบบ ปรับจูนกันคนละนิดอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทำให้อยู่ด้วยกันได้ ไปต่อกันได้ ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือข่าวดีนะนี่ก็คือโชคดีของคุณโชคดีในเรื่องของความรัก ที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะมีปัญหาระหองระแหง หรือมีปัญหาที่ทำให้คุณคิดมาก มีปัญหาที่ทำให้คุณแบบไม่ enjoy กับความรักแต่ต่อไปอ่ะคุณจะ รับรู้มัน คุณจะรู้ว่า คุณจะเข้าใจว่า คนเราสามารถที่จะแตกต่างกันได้ สามารถที่จะมีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่ามีทัศนคติเป็นของตัวเองหรือว่า แต่ละคน มีอะไรหลายๆอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันแต่ก็สามารถที่จะปรับจูน และก็อยู่ร่วมกันได้แล้วมันจะทำให้ความรักของคุณนะดีขึ้นเนี่ยว่ามองว่าความรักของคุณจะดีขึ้นนะคะ มันจะค่อยๆดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือเนี่ย คุณกับคู่ของคุณก็อยู่ร่วมกันได้ไม่มีปัญหา โอเค ก็จบการอ่านไพ่สำหรับกองที่4แล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ